กรบอกเลยในเรื่องการงานนะคะค่อนข้างมีจังหวะที่ดีค่ะอาจจะมีนะคะการเปลี่ยนงานนะคะการมองหางานใหม่การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นในปีหน้าและสิ่งเหล่านี้นะคะก็ส่งผลดีให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไม่มากก็น้อยค่ะและสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะท่านใดที่กำลังมีปัญหาเรื่องการเงินลองปรึกษาคนใกล้ตัวดูนะคะมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับความช่วยเหลือความรักไม่ได้มีอะไรมากค่ะเพียงแต่ช่วงนี้นะคะพยายามนะคะเอาอกเอาใจคนรักเป็นพิเศษแล้วทุกๆปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ ผมดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยในเรื่องการงานอาจจะมีในเรื่องของการหงุดหงิดนะคะการไม่สบายใจบ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการหงุดหงิดเรื่องการงานหรือธุรกิจต่างๆก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะและสำหรับเรื่องการเงินนะคะต้องบอกเลยช่วงนี้ใช้เงินเยอะนะคะโดยเฉพาะนะคะจ่ายค่าซ่อมแซมอะไรต่างๆนะคะความรักก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลอาจจะมีบ้างนะคะการเอาแต่ใจของตัวคุณหรือเอาแต่ใจของคนรักอาจจะทำให้คุณนั้นวุ่นวายใจบ้างค่ะและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยในเรื่องของการงานนะคะพูดเยอะๆค่ะนะคะการงานก็จะประสบความสำเร็จดีและที่สำคัญงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารนะคะแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายโดยเฉพาะของกินนั้นค่อนข้างที่จะดีเลยการเงินนะคะถ้าไปขอความช่วยเหลืออะไรกับใครรีบไปนะมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือความรักไม่ได้มีอะไรมากแต่ให้ระวังปัญหารักซ้อนและที่สำคัญนะคะระวังนะคะปัญหาในเรื่องของการที่มีคนมาแอบชอบคุณแล้วคุณนั้นอาจจะหลงไหลนะคะหรือเผลอไผลไปนั่นเองค่ะและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ในเรื่องของการงานเขาบอกว่าสบายๆชิลๆนะคะ เป็นแบบโค้งสุดท้ายของปีละนะคะ ก็ทำงานแบบชิลๆสบายๆนะคะ แต่ก็อาจจะมีในเรื่องของการเคลียร์งานเก่า การวางแผนงานใหม่บ้างเล็กน้อยนะคะ การเงินของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไหลลื่นคล่องตัวดี มีโอกาสได้ลาภนะคะ ได้ของฝากของขวัญนะคะ และสำหรับเรื่องความรักนะ อาจจะมีความเครียดบ้างกับปัญหาเก่าๆเหนื่อยบ้าง แต่ก็ผ่านไปได้ขอให้คุณนั้นมีกำลังใจค่ะ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกระวังป่วย อาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ ไม่สบายนะคะ ตัวร้อนร้อนในเกิดขึ้นได้ ด้านการงานนะคะ ค่อนข้างยุ่งวุ่นวายค่ะ ใครคิดที่จะเปลี่ยนงานอาจจะรองานเนี่ยช้าเนิ่นนานสักนิดหนึ่ง การเงินนะคะ ถือว่าพอที่จะถูไถไปนะ แต่ก็ยังมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึง ความรักไม่ได้มีอะไรนะคะ ที่น่ากังวล อาจจะกังวลในเรื่องของความคิดนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเอ็ดเอาดุเอา หรืออาจจะต้องมีในเรื่องของการปรับตัวเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งมากเป็นพิเศษเท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือนะคะ ดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ค่ะกลับมาพบกันนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการพลังธูปปรับชีวิตกับอาจารย์เจนธูปพยากรณ์นะคะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรานั้นจะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์กันดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยเรื่องของการงานยังมีความตึงเครียดอยู่นะคะเอกสารสัญญายังดูไม่เรียบร้อยค่ะการงานยังดูล่าช้านะคะแต่เชื่อว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นเอาอยู่ค่ะการเงินนั้นนะคะอาจจะต้องรอคอยสักนิดหนึ่งบางคนรอเงินก้อนนะคะรอเงินที่เราคอยเนี่ย อาจจะต้องรอนานออกไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะแต่ได้ชัวร์ค่ะความรักนะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลแต่สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็ดูให้ดีนะคะมีโอกาสที่เรานั้นนะคะอาจจะนะคะไปเจอรักที่มันนะคะไม่ค่อยชัดเจนได้ค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยในเรื่องการงานค่อนข้างขี้เกียจเนาะมันอาจจะใกล้ๆแบบเหมือนสิ้นปีละเราก็จะต้องมีในเรื่องของการถ่ายเทงานนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยอาจจะทำงานแบบเหมือนกับว่าตามความเคยชินแหละอาจจะยังขาดแรงบันดาลใจในเรื่องของการงานแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการงานนะคะค่อยๆนะคะเป็นไปนะทุกอย่างนั้นก็จะผ่านไปได้ค่ะการเงินผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะให้ระวังนะคะการเงินที่ตกหล่นนะคะหรือบางทีเนี่ย เรานะคะไปทำอะไรมานะคะในเรื่องของการเงินก็ต้องเช็คในเรื่องของตัวเลขให้ดี มีโอกาสที่ตัวเลขจะผิดพลาดค่ะ แต่ก็ยังมีโชคยังมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนาะความรักนะคะก็ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะธูปนี้บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรักที่อายุมากกว่านั้นนะคะจะให้ความเอ็นดูและที่สำคัญจะทำให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นมีความสุขค่ะ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะ คุณผู้ชมค่ะ